ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้เจริญด้วยศรัทธา พุทธบริษัททุกท่าน ในขณะนี้พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสพล เจ้าคณะจังหวัด Sakon Nakhon เจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุม ผู้เป็นสังฆบิดรแห่งสงฆ์จังหวัด Sakon Nakhon ได้นำพาคณะสงฆ์ สามเณรพุทธบริษัททุกท่าน ได้ทำวัดเช้าเป็นที่เสร็จเรียบร้อย ซึ่งในลำดับต่อไป ก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับสืบต่อไป ซึ่งในขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Sakon Nakhon คือท่านบุญทรงเตชะมณีสถิต ท่านนายกเหล่ากาชาดพร้อมทั้งหน่วยงานข้าราชการในเขตจังหวัด Sakon Nakhon ก็ได้มาประชุมพร้อมกันณลานบริเวณวัดพระธาตุเชิงชุมเป็นที่เรียบร้อย ในลำดับต่อไปพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสภ